สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านอดุลเดช โปรเจคเตอร์นะครับผมได้นำโปรเจคเตอร์หลากหลายรุ่นของ Epson นะครับผม นำมารีวิวให้รับชมกันนะครับ บนจอ 12 เมตรนะครับผม นะครับมีทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กนะครับผมแต่ตอนนี้ถึงคิวนะครับผม ถึงคิวของเลเซอร์กันบ้างนะครับผมกับ L610U นะครับความสว่าง 6,000 ลูเมนเป็น Full HD นะครับรีวิวบนจอ 12 เมตรเครื่องนี้ ดูครับแสงสีอิ่มๆดูนะครับผม
พี่ชอบมาเชียงใหม่บ่อยไหม อยากให้หนูพาไปไหนบอกได้เลยนะ
L610U นะครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นแถมจอ 12 เมตรนะครับผม
ปกติหนูเป็นไกด์ให้แขกอยู่แล้ว
ซื้อเครื่องแถมจอเลยนะครับผม เอาไปฉายจอ 12 เมตรแสงสีสวยๆกันเลยนะครับ สีสันสวยงามด้วยค่า contrast 2,500,000 ต่อ 1นะครับ นี่ครับ ดูครับสวยมากครับภาพ
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าแกชอบกินของหวาน
นะครับจอ 12 เมตรสบายๆนะครับผม แสงเหลือล้นแสงอิ่มๆนะครับ
ซื้อมาจากไหน
จอ 14 เมตรก็สบายๆนะครับผมกับ
แล้วทำไมไม่ให้เขาสอน
Epson Laser L610U นะครับผมความสว่าง 6,000 ลูเมนเครื่องนี้นะครับ
ขอโทษ ลุงเคยบิดได้เป็นลูกอะไรบ้างแล้วคะ
นี่ครับมีลำโพงในตัวด้วยนะครับรุ่นนี้
หรือว่าแฟนลุงเขาจะซ่อนปริศนาอะไรไว้ในรูบิกว่าให้ลุงหา
เป็นเลเซอร์นะครับอายุหลอด 20,000 ชั่วโมงนะครับ
ไปที่ไหน
ลงทุนครั้งเดียว
มองอะไรลุง
อยู่ยาวเป็น 10 ปีเลยนะครับขึ้นอยู่กับการรักษาของเรานะครับส่วนตัวเครื่องประกัน 3 ปีนะครับผม ประกันหลอด 3 ปีหรือ 12,000 ชั่วโมง ประกันตัวเครื่อง 3 ปีเช่นกันนะครับผม นะครับ สนใจติดต่อมาที่ร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์กันได้เลยนะครับผมดูครับสีสวยๆนะครับ เป็นธรรมชาติมากๆนะครับผม
ลุงรู้เรื่องแล้วใช่ไหมคะ
แสงสว่างมากเลยครับดูจังหวะเปลี่ยนฉากแต่ละฉากนะครับสว่างจ้าเลยครับ
ก็หนูแค่อยากใช้เวลาอยู่กับลุง
ไฟล์หนังดีภาพสวยแน่นอน
เป็นแฟนกันเขาจะเรียกแทนกันว่าอะไรคะ
ร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับมีโปรเจคเตอร์ดีๆจาก Epson มานำเสนอตลอดนะครับผม อยากได้รุ่นไหนโทรมาปรึกษากันได้นะครับว่าจะเอาไปฉายจอขนาดกี่เมตรกี่เมตรนะครับผมให้คำแนะนำได้เลยนะครับผม อันนี้เรามาหลากหลายรุ่นเลยนะครับ เป็นการรีวิวขั้นเทพนะครับผมขั้นเทพนี้ไม่ถึงว่าเอามาหลากหลายรุ่นนะครับผม ครับให้รับชมกันเลยให้หายข้องใจกันเลยนะครับว่าแต่ละรุ่นสินค้ามือหนึ่งฉายได้จอกี่เมตรนะครับผม
พอเลยนะ
นะ ตอนนี้ ถึงคิว L610U นะครับผมความสว่าง 6,000 ลูเมนนะครับผม
ใจบดี
ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ